เฮ้ย พี่ไบเบิ้ล
ยายอ้อยเราได้
เราได้อะไร เฮ้ย แกะเลยพี่ไบเบิ้ล เราได้อะไร
บัตรประกันชีวิต ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆไบเบิ้ลเบลล่าคลิปนี้มาเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พา
ใช
ยอีกแล่้วนอกจากคลิปที่แล้วเราได้ อะไรไหม
ไม้แขวนเสื้อที่ย้อมผม
โอ้โหจำได้ขนาดนั้นเลยแต่กล่องนี้เราจะมาลุ้นทองคำจากพิมรี่พาย
ไม่ครับผมจะรุ่นของเล่น
อันนี้เป็นกล่องเล็กนะคะเป็นกล่องละ500
จะรุ่น
บาทนั่นเองดูว่าครั้งนี้เราจะกินแห้วเหมือนกล่องที่แล้วหรือเปล่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ววันนี้จะเปิดกันนะ
ไปจะซื้อคนเดียว
อ่ะเด็กๆเรามาตกลงกันก่อนใครจะเป็นคน ล้วงกล่องคนแรก
น้องยกมือก่อนค่ะ
ให้น้องเนาะเสียสละให้น้อง มามีเปิดออกมาก่อนแล้วมันจะมีกระดาษให้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ตุ้ย
มองไปทางอื่นค่ะมีจะเอากระดาษออกก่อนกระดาษสรุปว่าได้อะไรแต่เราก็ยังจะไม่ดูว่าได้อะไรนะคะ น้องล้วงไปเลยค่ะได้อะไร
อะไร
ตึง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 ชิ้นแรกได้อะไร ปุ๊บโอ้โห ก๋วยจั๊บเจ้าเดิมเจ้าเก่ามาอีกแล้วก
ก๋วยจั๊บิ
นจนหน้าเป็นหมาล่าก๋วยจั๊บใช่ไหมหมาล่าก๋วยจั๊บอ่ะชิ้นที่สองพี่ไบเบิ้ลนั่นเองตึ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 งได้อะไรนะ
ค่ะ
ไม่หลับจำนะคะเราก็ได้ อะไรลูกแกะเลย น่าจะเป็นซุกี้นะคะ โอ้โหโฟมมาเยอะมาก
น้องอยากได้ลูกบอล
โฟมเม็ดเล็กๆโฟมเม็ดเล็กๆต้องเก็บก่อน
น้องจะเอาโฟมเล็กๆมีโฟมเม็ดเล็กๆอีกเพียบเลย
ชิ้นที่สองก็คือ ซอสสุกี้นั่นเองชิ้นที่สามน้องเป็นคนจับมาแล้ว ล้วงเลยล้วงเลย
น่ากินซอสซุกี้นะเนี่ย
ซอสอีกแล้วเหรอว้ายได้น้ำปลาร้าปลาร้าเรายังกินไม่หมดเลยนะคะได้มาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนสงสัยเราต้องหยุดสั่งกล่องสุ่มพิมรี่พายสัก1 ปีให้กินปลาร้าให้หมดก่อนเนาะ ไปชิ้นต่อไปพี่ไบเบิ้ล ล้วงล้วงล้วง
ตุ้ย
ได้อะไรล้วงล้วงล้วง
หยิบอีกอัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เยอะ
โอ้โห ซอสอะไรคะ
ไหน
ซอสฝาเขียว
ซอสน้ำซอสปรุงรสฝาเขียว
ฝาเขียวไปชิ้นต่อไป เรายังคง หมดหรือยัง
เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย
เฮ้ยชิ้นสุดท้ายแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย เราได้อะไร
ไม่รู้นะคะ
หันหน้ามานั่นก็คือน้ำหอมนั่นเองหมดหรือยัง
มันมีอีกชิ้นเดียวค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งชิ้นพี่ไบเบิ้ล หนึ่งชิ้นสุดท้าย ก็ได้น้ำปลาร้าเหมือนเดิมหมดหรือยัง
ย่าง
เฮ้ยเราได้อะไร เฮ้ยพี่ไบเบิ้ล
แล้ว ยายอ้อยเราได้
เราได้อะไร เฮ้ยแกะเลยพี่ไบเบิ้ล เราได้อะไร
บัตรประกันชีวิตบัตรประกันชีวิต
แต่แววแววจริงเหรอ
บัตรประกันคุณภาพทอง บัตรประกันคุณภาพทองแท้ 96.5%
โอ้ ได้ทองคำแต่ว่าเป็นทองคำ เล็กนิดเดียวค่ะ 0.1 กรัมมั้งเนี่ยโอ้โห
นะครับ
เดี๋ยวให้ยายเอาไปขายนะคะ
โอ้โห 0.1 กรัม
0.1 กรัม
ได้ทอง
ได้ทองคำ 0.1 กรัมเอาไปขายได้250 บาท
ไหน
และแล้วเด็กๆคะกล่องสุ่มพิมรี่พายกล่องนี้เราก็ได้ทองสมหวังแล้วในทองของเรา
บัตรทอง
อยู่ในกล่องค่ะเย้โชว์หน่อยถึงแม้ว่าจะได้แค่ 0.1 กรัมแต่เดี๋ยวเอาไปขายแล้วก็ซื้อขนมให้ไบเบิ้ลเบลล่าดีไหม
เย้
เย้ เดี๋ยวเข้าเซเว่นไปซื้อขนมได้หลายถุงอยู่นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไบเบิ้ลเบลล่าก็ต้องรีบเอาทองไปขายก่อนแล้วนะคะเพราะว่าจะไปซื้อขนมที่ไหน
เซเว่น
ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไบเบิ้ลเบลล่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพระเจ้าทุกคนนะคะไปตุ้ยไปซื้อแล้ว เอาไปขายที่ตั้งร้านยังไง
เลือกได้เต็มที่เลยค่ะวันนี้พี่เบิ้ลน้องเบล
ได้อันนี้
โอ้โหขนมอะไรอ่ะ
พิซซ่าช็อกโกแลต
พิซซ่าช็อกโกแลตอะไรกี่บาท
35 ค่ะ 35 บาทค่ะ
ได้เลยเราได้รางวัลจากกล่องสุ่มพิมรี่พายแล้ว ซื้อได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่เบิ้ลละได้ยัง พี่เบิ้ลเอาอะไรครับ โอ้ขนมเยอะเลยค่ะในเซเว่นมีอะไรบ้างโอ้พี่ไบเบิ้ลลองอันนี้ไหมพิซซ่ามัชเมลโล่
มันจะขนม
แต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะมีแค่นำเสนอขนมเฉยๆ
มันอยากกินอันที่มันน่าสนใจน่าสนใจแล้ว
โอ้ ว้าวพี่เบิ้ลได้หรือยัง
มันครับ
ได้พี่กระรอกฟริตตี้นั่นเอ
แต่มามีบอกว่าเต็มที่เบิ้ลก็จะเต็มที่จริงๆนะครับผมเบิ้ลจะไปซื้อน้ำด้วยครับ
ง โอเค ได้น้ำด้วยน้ำด้วยไปเลยค่ะซื้อน้ำอะไร
มันก็อยากซื้อ มันมีน้ำอันนี้อันโปรดของผมด้วย
ว้าวน้ำชเวบ
นี่ครับ
ซื้อไปกระป๋องเดียวแล้วแบ่งกันดีกว่าไป แบ่งกันดูดีกว่าค่ะอุ้ยขนมตกเลย
น้องมีแบบสีขาว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย